เอนเตอร์เทนจากกันนานแต่ฉันยังคงคิดถึง ไม่รู้ตอนนี้เธอจะเป็นยังไง คิดถึงเธอ หวังว่าเธอจะยังไม่ลืมกันนะ มีเรื่องที่เราเคยทำด้วยกัน ความทรงจำเรานั้นจะยังอยู่เสมอไม่เคยลืม ให้รู้ว่าฉันยังเหมือนเดิม วันนี้ฉันยังคิดถึงเธอ พรุ่งนี้ก็ยังจะคิดถึง ถึงแม้ ไม่ได้เจอคุยกันเหมือนวันเก่า ไม่ได้อยู่ด้วยกันดังที่ฝัน ไม่เป็นไรฉันยังอยู่ตรงนี้จำไว้เธอกับฉันเรายังมีกัน อยากให้รู้เรื่องวันวานยังอยู่ในหัวฉันยังจำได้ดีอยู่ในใจของฉันว่าครั้งหนึ่ง เห็นแต่เธอไม่รู้ยิ้มแค่ไหนให้เธอรู้ว่าฉันยังรอให้เธอรู้ เห็นแต่เธอฉันรักเธอและรักเธอ รู้ว่าฉันรักเธอกว่าใครใคร ฉัน รู้ดีเธอในกับเรื่องเดิมๆแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเปลี่ยนไป ยังผูกพัน รู้สึกดีแบบนี้เรื่อยมาวันนี้ฉันยังคิดถึงเธอพรุ่งนี้ก็ยังจะคิดถึงถึงแม้ ไม่ได้เจอคุยกันเหมือนวันเก่า ไม่ได้อยู่ด้วยกันดังที่ฝัน ไม่เป็นไรฉันยังอยู่ตรงนี้จำไว้ เธอกับฉันเรายังมีกัน อยากให้รู้เรื่องวันวานยังอยู่ในหัวฉันยังจำได้ อยู่ในใจของฉันว่าครั้งหนึ่ง เห็นแต่เธอไม่รู้ยิ้มแค่ไหนให้เธอรู้ว่าฉันยังรอให้เธอรู้ เห็นแต่เธอฉันรักเธอและรักเธอ รู้ว่าฉันรักเธอกว่าใครใคร ฉันยังคงรักเธอ ฉันยังคงรักเธอ รักเธอรักเธอ ถึงเธอเรื่อยไป ไม่มีวันลืมเธอ ฉันยังอยากมีเธอ โอ้โอ้ อยากให้รู้เรื่องวันวานยังอยู่ในหัวฉันยังจำได้ดีเชื่อว่าเธอกับฉันจะมีกัน ไกลแค่ไหนแต่ฉันยังมีเธอให้เธอรู้ว่าฉันยังรอให้เธอรู้ เห็นแต่แทนฉันรักเธอรักเธอ รู้ว่าฉันรักเธอ กว่าใครใคร ฉันยังคงรักเธอ ฉันยังคง
ก็ เอนเตอร์เทนครบ3 ปีแล้วก็คิดถึงเอ็นมากเลยนะคิดถึงทุกๆคนเลย จ้าไม่มีอะไรจะพูดมากก็คิดถึงทุกคนรักเอนเตอร์เทนมากเลยจุ๊บ
เอนเตอร์เทน3 ปีแล้วแต่ MJ อยู่เอ็นมา ปีกว่าๆเกือบ2 ปีเองแต่ถึงจะ อยู่มาไม่นานตั้งแต่คลับเปิดแต่ก็รักแล้วก็ผูกพันกับคลับนี้ที่สุดเลยตั้งแต่เคยเล่นยูมาเอนเตอร์เทนให้หลายๆอย่างให้ความทรงจำ ให้บทเรียนมิตรภาพให้ หลายอย่างให้เยอะแยะมากเลยผูกพันแล้วก็รักคลับนี้มากคิดถึงทุกคนเลย ตั้งแต่เข้ามา ทุกก็คือขับไม่เคยเงียบอะสนุกตลอดคิดถึงชีต้ามิลานเพโทมาริเอลจาฟามอคค่าโบหมี ทิวไผ่โลล่าสตาลิน คิดถึงทุกคนเลยทั้งที่เอ่ยชื่อแล้วก็ไม่เอ่ยชื่ออยากให้ทุกคนกลับมาเกียนกลับมาเล่นด้วยกันอีกตอนเช้ามัวแต่คุยกันเนี่ย ช่วยกันทำกันบ้านช่วยกันทุกอย่างคิดถึงกีวี่ด้วยกีวี่เป็นคนแนะนำให้เข้าคลับนี้ก็
ไม่ได้อยู่ด้วยกันดังที่ฝัน
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เอนเตอร์เทนกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ไม่เป็นไรฉันยังอยู่ตรงนี้
แต่ ถ้ามันไม่เป็นเหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรยังไง MJ ก็รักทุกคนเหมือนเดิม
อะไรนะครบรอบ3 ปี Entertain เย้
ฉันยังจำ
ถึงแม้ว่า Pirate จะไม่ได้อยู่ครบ3 ปี รู้สึกว่าจะแค่ปีเดียวละมั้ง แต่ว่า Entertain ก็ให้อะไรกับเราเยอะแยะ โดยเฉพาะเสียงหัวเราะ ซึ่งมันควรจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีสมาชิกเอ็นทุกคน สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ รักและก็คิดถึง Entertain มากๆ คิดถึงนะ จุ๊บจุ๊บ
ฮัลโหลนี่ก็ย่านะก็แบบเอ็น3 ปีแล้วใช่ป่ะก็ เอนเตอร์เทนเป็นคลับที่แบบเอ้ยเป็นครอบครัวจริงๆนะจำวันแรกที่เข้าไปออดิชั่นได้เลยตาลินโหดมากจริงๆเสียงอะไรหายไปไหนขอโทษนะคะ ก็แบบเออพอเข้าไปอ่ะ3 ปีแล้วใช่ป่ะแต่ว่าเราอยู่มาประมาณ2 ปีอะจำได้ว่าตอนนั้นเป็นช่วงสงกรานต์ที่เราเข้าไปเราจำได้ว่าเราโหวต เอ็นอวอร์ดอยู่ที่ เกาะสักอย่างหนึ่งเราไปเที่ยวสงกรานต์ แล้วก็แบบเฮ้ยเข้าไปคือรู้สึกดีอะไม่เคยเห็นใครแบบนี้มาก่อนเข้าใจปะคือเราเคยอยู่คลับหนึ่งมาแล้วแล้วเนี้ยเรามาอยู่คลับเอนเตอร์เทนแล้วแบบเฮ้ยมันใช่อะไรอย่างเงี้ยแบบทั้งสตาลินทิวไผ่ฮิตเลอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เอ้ยคิดถึงทุกคนจริงๆนะเอนเตอร์เทนอะแบบไม่มันมีหลายเหตุการณ์หลายอย่างที่แบบเออทำให้เรายิ้มได้แล้วคิดถึงอย่างเงี้ยแบบแก๊งพาวเวอร์พัฟของเราอะไรอย่างงี้คิดถึง วีไพเรตล็อกค่าเอ้ยมีอีกหลายคนที่อยากจะพูดแต่แบบ ขอก็แบบก็ขอบคุณที่แบบ entertain ทำให้แบบรู้จักเพื่อนใหม่ดีๆ ทำให้เราแบบมีอะไรให้นึกถึงเวลาเล่นยูอะไรเงี้ยก็ยังไงก็3 ปี entertain แล้วก็ขอให้เอ็นทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จสวยๆรวยๆหล่อทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ครบรอบ 3 ปี Entertain นะคะ ก็อยากจะบอกว่ามีความสุขมากๆที่ว่าได้มาอยู่ในคลับนี้ ได้เจอกับทุกๆคน ได้ร่วมทำกิจกรรม คอมก็กากก็กากด้วยกัน จะหัวเราะ จะเฮฮา จะร้องไห้อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นด้วยกันหมด ทุกคนก็คือครอบครัวเดียวกัน รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถึงวี่เนี่ยจะเข้ามาในคลับ Entertain ได้ไม่นานหรือไม่ก็ไม่ได้อยู่ตั้งแต่แรกกับหลายๆคน แต่ก็บอกเลยว่ารักคลับนี้มากๆค่ะ ให้ความรู้สึกแบบครอบครัวจริงๆอะค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่ารักคลับ Entertain และจะอยู่กับคลับ Entertain ตลอดไป
สวัสดี Entertain ดีใจด้วยที่ครบรอบ3 ปีแล้ว เย้ ก็ขอให้น้องเองอยู่กับพวกเราอย่างนี้ไปนานๆเนาะ แล้วก็ขอให้น้องเองคงความสนุกความบ้าบอมันฮาไว้ ก็ดีใจที่ได้เป็นสมาชิกในคลับเอ็น ขอบคุณมาร์ทคลับที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี แล้วก็ ขอบคุณ มิตรภาพในของคลับเอ็นที่มีให้กันตลอด แล้วก็ ขอบคุณ Entertain ที่ทำให้ได้เจอกับเพื่อนๆน้องๆ พี่ๆ ที่น่ารักทุกคน รัก Entertain บ๊ายบาย
ก็ Happy Anniversary Entertain ครบ3 ปี Entertain คลับที่มีม้าใส่เรือหางยาวเป็นรองเท้า ก็ขอให้อยู่กันอย่างนี้ไปนานๆ เป็นเพื่อนกันไปนานๆ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีคนจะคบ แล้วก็ ว่างๆก็มี meeting กันบ้างกินข้าวกันบ้างก็ได้ ก็คิดถึงทุกคนมากๆ ค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เย้ สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่เอ็น ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่กับพวกเรามาถึงทุกวันนี้ พวกเราไม่มีวันลืมพวกพี่เลย ขอให้พี่มีความสุขมากๆ เอ๊ะ พูดไปแล้วนี่หว่า เอ๊ะ ก็ขอบคุณที่ มีคำนี้ขึ้นมา คือไผ่จะไม่มีวันลืมคำนี้เลย คำนี้ทำให้รู้ว่า เพื่อนนั้นหาไม่ได้ยากเลย แล้วก็ยูโฟนั้นไม่ได้มีแค่เกาะ มันสามารถ เป็นอิสระได้มากกว่านี้ คือมีความสุขมากๆที่ได้เล่นคลับนี้จริงๆ คือตัวไผ่ก็ไม่คิดว่าจะอยู่คลับนี้ได้นาน แต่อยู่ไปก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันอยู่ได้จริงๆ คลับนี้มันไม่มีความว่าเฟกเลย ผู้ชายก็โอเคอะผู้ชายผู้หญิงก็แมนกว่าผู้ชายในบางทีอะไรอย่างนี้ แต่พวกเราอยู่กันเป็นพี่น้องจริงๆอยู่กันเป็นครอบครัว ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเรื่องผู้หญิงผู้ชายกันเท่าไหร่ ก็ส่วนมากอยู่เป็นครอบครัวเนาะ ก็อยากจะเจอกันทุกคนอีกคิดถึงทุกคนมากๆเลย
เอดีดี เอนเตอร์เทนครบรอบ3 ปีแล้วนะ ก็ขอให้สมาชิกทุกคน ไม่ว่าจะเก่าใหม่เพิ่งเข้ามาหรือออกไปนานแล้ว หรืออะไรก็ตาม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลย คิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้น รวมถึงตัวมาร์คขับเองก็ขอให้มึงมีความสุขมากๆ กูรักมึงมากนะ แล้วก็อยู่ข้างมึงมาตลอดด้วย เห็นแบบนี้ก็ช่วยเลี้ยงอะไรกูด้วย <laughs> แล้วก็เพื่อนหลายคนอะอย่างแบบโจโฉอย่างเงี้ยเรายังไม่เคยเจอกันเลย รู้ไหมว่าคิดถึงมาก ไม่ได้คุยเลย มากรุงเทพเมื่อไหร่ก็ช่วยติดต่อมาด้วยรู้ไหม คิดถึงมากอยากเจออยากกอดอยากไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็สำหรับ meeting เห็นออสตินมันบ่นอยู่ว่าอยากไป meeting ใช่ไหม ก็เรื่องเนี้ย คือแบบว่า เริ่มไม่ขอยุ่งนะ <laughs> หรอก ก็ ช่วยแบบ คิดกันเอาละกันว่าจะไปไหนอะไรเงี้ย ส่วนถ้าเกิด พอลงมติได้ก็บอกกันด้วยหรือว่าอะไรอย่างงี้ แต่สวนสนุกนี่ค่าใช้จ่ายมันแพงไปปะวะ ไว้ค่อยไปทีหลังแล้วกันนะสวนสนุกอ่ะ <laughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า สำหรับ ตัวเลอร์อะ ถ้าเกิดตัวเลอร์ทำให้ใครไม่พอใจเสียความรู้สึกหรืออะไรต่างๆอ่ะ ก็ขอโทษในที่นี้ด้วย คือแบบ ไม่รู้อ่ะ ก็ขอโทษ ขอโทษละกัน ขอโทษทุกๆอย่างเลย เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว ก็ขอโทษจริงๆ ถ้าเกิดว่าทำให้ไม่พอใจ และ ยังรู้สึกไม่ดีอยู่อะไรเงี้ย ขอโทษด้วยนะ ขอโทษทุกๆคนเลย แล้วก็รักทุกคนมาก มากๆเลยนะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา และ entertain ด้วย ขอบคุณที่มี entertain ขอบคุณที่เจอมาสตาลิน แล้วมันลากเข้ามาได้ เข้ามาอยู่ในคลับอะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าตัวเองเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วอะ <laughs> อย่าหาสาระอะไรกับคลิปเสียงอันนี้ โอเค รักทุกคน Goodbye ถ้าแบบ เจอกันก็ทักกันได้นะ คือแบบไม่ได้หยิ่งอะไรอย่างนั้น แต่ก็เหงา เหงาเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะทักอะไรเหมือนกัน อ้าว
หลอกรักทุกคนบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
ฮัลโหล 7 กุมภานี้ก็ครบ3 ปี Entertain แล้วเนาะ เร็วมาก ไม่คิดว่าแบบจะนานขนาดนี้3 ปีนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะ อยู่กันมานานมาก โอเค รักกันมากจริงๆ ถึงแม้ว่า นะ กูจะหายไปก็ตาม ก็นั่นแหละ ก็แบบนิดนึง ตอนนี้เลิกเล่นยูไปแล้ว แต่ อยากกลับไปเล่นไหม ถ้ามีเพื่อนอะกลับไปอยากกลับไปหาเพื่อนเอาจริงๆ แล้วก็ คิดถึงคลับนะ โอเค Entertain เป็นคลับที่ดีที่สุด จริงๆ เป็นคลับที่ดีที่สุด เป็นคลับที่เป็นคลับสุดท้ายที่เล่น แล้วก็ถ้ากลับไปก็คงเล่น Entertain ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นคลับอื่น โอเคปะ ถ้าพวกมึงไม่เปลี่ยนเป็นคลับอื่น อ่ะฮะ ก็ขอให้ทุกคนรักคลับมากๆ แล้วก็ อยู่กับคลับไปเรื่อยๆ คือ Entertain ก็เหมือน มันก็เป็นเหมือนครอบครัวใช่ปะ ทุกคนก็แบบอยู่ด้วยกันรักกัน เป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ย3 ปีนี่มันแบบเฮ้ยไม่ธรรมดาจริงๆ มันเป็นมากกว่าเพื่อนอยู่แล้ว คือมันผูกพันอะโอเค เข้าใจปะ ก็ขอให้ Entertain อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้ทุกคนรัก Entertain มากๆ รัก Entertain มากๆนะ บ๊ายบาย
ครับเราก็ครบรอบ3 ปีแล้วเนาะถือว่าไวมากจริงๆ แล้วก็นานมากด้วยกับชื่อคลับนี้นะ จริงๆพอคลับครบรอบ3 ปีแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าดีใจนะไม่ใช่แค่ว่าคลับมันครบรอบอย่างเดียวแต่คือมันได้โอกาสไงได้โอกาสที่แบบ เฮ้ยต้องมีกิจอะไรสักอย่างทำให้ทุกคนมารวมตัวกันให้ได้ ใช่ไหมคือ พอหลังจากเราปิดคลับไปเงี้ยบางคนก็เลิกอยู่ไปเลยถูกเปล่าบางคนก็ไม่ได้คุยกันมีเฟซมีทวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยได้ทักกันหรอกแต่พอมันมีโอกาสแบบเนี้ยเป็นโอกาสทองเลยนะ คือพอทุกคนกลับมารวมตัวกันทุกคนก็ยังเป็นคนเดิมอะยังคุยกันเฮฮากันเหมือนเดิมเหมือนคลับไม่ได้ปิด ซึ่งมันน่าดีใจมากๆก็คิดถึงทุกคนคิดถึงมากคิดถึงคลับด้วยถามว่าอยากกลับมาเปิดไหมก็อยาก แต่ถ้าถามว่าเอาจริงๆจะกลับมาไหม คิดว่าไม่ ไม่อยากเอาคลับมาเปิดตอนนี้ด้วยเพราะว่ายูมันเสื่อม เปิดไปก็เสียชื่อเอ็นเปล่าๆเนาะเก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วก็หลายๆคนเริ่มโตแล้วพี่ๆในคลับเราหลายหลายคนเนาะจบไปแล้วบ้างกำลังจะจบ น้องๆในคลับที่แต่ก่อนเป็นเด็กที่สุดม.3 ม.4 ตอนนี้กำลังขึ้นมหาลัยกันหมดแล้ว คือคลับเราไม่มีคนอ้อๆแล้วมีแต่คนสูงวัย ส่วนเรื่อง meeting หลายคนอยากไป meeting อันนี้รู้ ส่วนตัวก็อยากไปเหมือนกัน อยากไปเจอทุกคน คือมันไม่ใช่แค่อยู่แล้วไง เป็นเหมือนเพื่อนชีวิตจริงไปแล้ว คุ้นหน้าคุ้นตากันเหลือเกิน แทบไม่ต้องอายอะไรกันแล้วใช่ไหม จริงๆคิดว่า meeting แบบทางการอ่ะ มันน่าจะยังไม่มา เพราะว่าติดขัดพวกเงิน <laughs> เงินเลยปัจจัยแรก เวลาด้วย ใช่ เพราะว่าถ้าอยากจะทำ meet ถ้าเป็นทางการอ่ะ ก็อยากทำให้มันแบบ full อ่ะ พาวไปเลยอะไรอย่างนี้ คิดว่าถ้าเป็น meet ระยะสั้นเร็วที่สุดน่าจะเป็นไปกินข้าวกัน ไปเดินเที่ยวช้อปปิ้งถ่ายรูปอะไรเบาๆชิวๆ เอาพอขำๆพอ ที่ผ่านมาเป็นม้าค่อนข้างที่จะจุกจิกใช่ไหม จุกจิก ขี้บ่นด้วย พูดมาก สั่งกิจเยอะแยะ เอาจริงเอาจังเกินไป ปวดคนเป็นว่าเล่น คือหลายคนก็คงเอื่อมอ่ะ <laughs> คิดว่านะ น่าจะเอื่อม แต่จริงๆที่ทำไปเนี่ยก็เพราะว่า อยากให้คลับเรามันดี ใช่ เอ้ยมีหลายครั้งนะสารภาพนะ น้อยใจพวกแกมากเลยวะน้อยใจจริงๆ น้อยใจแล้วก็ผิดหวังมาก ตอนที่ปิดคลับไปรอบล่าสุดอะมีดราม่าดราม่า แต่ก็ยังรักเหมือนเดิม ใช่ ก็คิดว่าพวกแกก็รักคลับเหมือนกันแหละ ไม่ใช่ว่าไม่รักก็รัก ถ้าเป็นไปได้ก็ อยากมารวมตัวกันบ่อยๆอะ แล้วก็ใครที่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน ผิดใจกัน เก็บไปเนาะ เป็นเรื่องข้างหลังไปแล้ว ตอนนี้ ลองคุยกันใหม่ก็ได้ เปิดใจให้กัน ก็ต้องบอกว่ารักเพื่อนหลายคนมากเลยอะ จริงๆ รักแทบทุกคนนะ รักทุกคนเลยสิ ไม่ใช่แทบทุกคน คือจะให้ได้ชื่อก็คงไล่ไม่หมดอะ เพราะมันเยอะ เยอะมาก นู่นนี่นั่น นู่นนี่นั่น แต่ว่ารักเสี่ยวซีที่สุดนะ เสี่ยวซีซี เออ เสี่ยวซีซี แล้วก็ผู้ชายขับเอ็นทุกคน I love you มากๆ ส่วนผู้หญิงกับเอ็นไม่สวย ไม่สวย <laughs> ล้อเล่นนางสวยมากครับ สวยมาก เป็นว่ามีความสุขมากๆ เจอกัน
ฉันอยากมีเธอ อยากให้รู้เรื่องวันวานยังอยู่ในหัวฉันยังจำได้ดีเชื่อว่าเธอกับฉันจะมีกัน ไกลแค่ไหนแต่ฉันยังมีเธอให้เธอรู้ว่าฉันยังรอให้เธอรู้ เห็นแต่ฉันรักเธอรักเธอ รู้ว่าฉันรักเธอ ไกลไกล ฉันยังคงรักเธอ ฉันยังคงรักเธอ รักเธอรักเธอ คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังคงรักเธอ ฉันยังคงรักเธอ รักเธอรักเธอเอนเตอร์เทนฉันมีอยู่ในใจ